การดูแลช่อดอกมะม่วงที่ต้นสูงๆแบบนี้ มีการดูแลอย่างไร วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้ก็เอาเทคนิคสำหรับการดูแลมะม่วงนะครับ ที่เป็นต้นมะม่วงสูงๆจริงๆเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยสมาชิกส่งมาว่าที่บ้านเนี่ยเขาก็เป็นมะม่วงที่เขาเรียกว่าปลูกเม็ดแล้วก็เป็นโบราณโบราณนะครับ เราจะมีเทคนิคในเรื่องของการดูแลช่อดอกมะม่วงที่อยู่ต้นสูงๆแบบนี้มีเทคนิคอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ตากล้องดูนะครับต้นนี้เป็นมะม่วงอกล่องทองที่ลูกใหญ่เท่ามะม่วงแก้วนะครับ ความสูงต้นนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 20 เมตรนะครับ เพราะว่านู่นนะครับ ที่เห็นนั่นปีนี้ออกเป็นต้นแรกของสวนเลยนะครับ รีบติดตอนนี้ดอกหอมมากและหอมฟุ้งจะเขาเรียกว่าเมื่อติดเป็นต้นแรกๆแล้วเนี่ย ก็อาจจะเป็นที่โปรดปรานของแมลงศัตรูพืช การดูแลแบบนั้นนะครับ ที่จะทำให้ต้นมะม่วงติดดอกนะครับ แล้วก็มีผลให้เราได้รับประทานเนี่ย สิ่งที่เราไม่สามารถที่จะไปดูใกล้ๆได้ก็คือแมลงศัตรูพืชเข้าตอนไหนนะครับ แล้วก็เราจะต้องให้ สารป้องกันเนี่ย มันก็อาจจะทำได้ยากเพราะว่ามันสูงมากนะครับ ถ้าระยะนี้ต้องบอกว่า High Pressure ก็เอาไม่อยู่ แต่สิ่งที่ เราสามารถป้องกันได้นะครับ ที่จะทำให้ช่อดอกมะม่วงเราเนี่ยปลอดภัยคือเรา ต้องจัดการในเรื่องของ หน่วยพลเคลื่อนที่เร็วก็คือพวกมดแดงที่มันจะพาในเรื่องของเพลี้ยขึ้นไปบนต้นไม้ต้นมะม่วงของเราเนี่ย การป้องกันนะครับก็เหมือนเดิมครับ สารที่ผมเคยแนะนำในเรื่องของการกำจัดพวกมดแดงเนี่ยสามารถป้องกันได้ มดแดงไม่ว่าจะเป็นมดส้มนะครับ มดแดงไฟพวกนี้ สามารถจัดการได้ โดย ถ้าใครมีมดแดงส้มอยู่บนต้นมะม่วงที่เป็นสูงๆแบบนี้ มันจะเป็นพี่เลี้ยงสำหรับเพลี้ยที่เข้ามาอยู่ เช่น พวกเพลี้ยจักจั่นเวลามันมีตัวอ่อนพวกนี้ไอ้พวกมดพวกนี้นะครับ มันจะพาเพลี้ยเนี่ยไปตามจุดต่างๆ แล้วมันก็คอยไปกินขี้เพลี้ย เมื่อเราสามารถป้องกันไม่ให้มันขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ พวกเพลี้ยพวกนี้เองมันก็จะไม่มีคนเคลื่อนย้ายนะครับ ตัวมันเองเนี่ย ก็จะอยู่ณจุดจุดหนึ่งแต่เมื่อ มันเกิดการแพร่กระจายเนี่ย ตัวมันเองถามว่ากระโดดได้ไหมมันก็ต้องรอเต็มวัยแต่ถ้าเกิดเป็นตัวอ่อนเนี่ยแล้วมันมีมดเป็นตัวที่เคลื่อนที่นะครับ รวมทั้งมันเอาเพลี้ยแป้งขึ้นไปไว้ที่ยอด ช่อดอกเราด้วยเนี่ย ก็จะสามารถป้องกันว่ามดพวกนี้มันจะไม่สามารถขึ้นไปที่โคนได้ แต่บอกว่า อ้าวแล้วไอ้ที่มันอยู่บนต้นแล้วมันมีรังอยู่อะเรามีการจัดการยังไงก็คือ เอาสารที่ผมเคยแนะนำไปก็คือ ไซเปอร์เมทรินแบบผงนะครับ หรือชื่อทางการก็คือ ปูแดงนะครับ หรือ มันมีหลายยี่ห้อนะครับ แต่ ถ้าเป็นชื่อสามัญนะครับ ก็จะเป็นไซเปอร์เมตรินแบบผงนะครับ ผสมอาจจะคลุกเคล้ากับ พวกเนื้อปลานะครับ เนื้อปลาเอามาคลุกเคล้าเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปวางไว้ตามคบของต้นมะม่วงนะครับ มดแดงพวกนี้มันจะมาคาบเหยื่อพวกนี้นะครับ ขึ้นไปที่รังนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ที่รังเนี่ย ตายหมดทั้งรังทำให้มันไม่มี พี่เลี้ยงเอาไปคอยเลี้ยงเพลี้ยนะครับ อันนี้คือส่วนที่1ส่วนที่2ถ้า เราสามารถที่จะ พ่นสารได้ แต่ไม่ใช่ต้นสูงเท่าของผมที่ผมให้ตากล้องเขาแพนกล้องขึ้นไปดูนะครับ ก็ พ่นสารโดยใช้ High Pressure นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยต้นมะม่วงที่เป็นสวนใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะไว้ความสูงประมาณ เอาง่ายๆคือไม่เกิน 4-5 เมตรเท่านั้น เครื่อง High Pressure ที่เป็นปั๊มนะครับ ที่เป็นปั๊มแล้วใช้เป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์เนี่ย เป็นขุมพลังในการที่ฉีดพ่นไป บางคนอาจจะนึกภาพไม่ออก ผมก็ ขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็จะเป็น เครื่องที่ผมใช้อยู่ที่สวน ถ้าเป็นเครื่อง High Pressure แบบนี้นะครับ จะสามารถที่พ่นละอองขึ้นไป ที่ความสูงประมาณ 5 เมตรถึง 6 เมตรได้นะครับ ตัวนี้เองเนี่ยสามารถที่จะพ่นป้องกัน หรือพ่นกำจัดเพลี้ยไฟได้เลยนะครับ หรือเพลี้ยจักจั่นที่จะเข้ามาดูดกินน้ำเลี้ยงช่วงช่อดอกม่วงบานนะครับ ก็สามารถที่จะพ่นได้ ก็ใช้ทั้งสองสิ่งนี้เอามาประกบกัน เพราะว่าต้นมันสูงมาก เราไม่สามารถที่จะไปจัดการเหมือนต้นเล็ก ๆ ที่ ผมถ่ายทำวิดีโอที่เอามาให้ทุกท่านรับชมได้นะครับ ก็เอามาฝากกันไว้ประมาณนี้เพื่อที่จะได้มีความหวังในการที่จะได้กินมะม่วงของปีนี้นะครับสำหรับต้นมะม่วงที่เป็นมะม่วงโบราณแล้วต้นสูงๆนะครับเพราะมี FC ส่งรูปมาผมก็โอ้โหเห็นต้นแล้วก็ของผมนี่ก็คงไม่แพ้ของเขาเหมือนกันนะครับ ก็มีความสูง ที่ สูงมาก แล้วก็สมาชิกก็ยังมีความหวังว่าอยากให้ผมเนี่ยปีนขึ้นไปทาบกิ่งเอามาขยายพันธุ์ให้สมาชิกหน่อยโอเคครับเดี๋ยวรอมันติดลูกเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปแล้วก็จะไปทาบกิ่งเอามาขยายแบ่งกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นมะม่วงอกล่องทองที่ ขออภัยนะครับ กะล่อนทองนะครับ เป็นมะม่วงกะล่อนทองที่ผลใหญ่มากๆ ตัวนี้เป็นกะล่อนทองนะครับ ขออภัยตั้งแต่ต้นวิดีโอด้วยที่ผมอาจจะพูดผิดไป เพราะว่า นึกสีทองสีทองอยู่ตลอดคือกะล่อนทองโบราณนะครับ ที่ลูกใหญ่เท่ามะม่วงแก้วโบราณนะครับ มะม่วงที่เนื้อเยอะพอสมควรแล้วก็มะม่วงที่โบราณนะครับ วันนี้ก็เอามาฝากกันไว้นะครับสำหรับสมาชิก ที่ได้มาส่งแชทมาทางเพจเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ ว่าเขามีมะม่วงที่ต้นสูงๆเนี่ย เขาจะดูแลไม่ให้เพลี้ยพวกนี้มันไปดูดกินน้ำเลี้ยงอย่างไร วันนี้ผมก็มาอธิบาย ประมาณนี้นะครับ จะได้เอากลับไปแก้ไขแล้วก็ไปป้องกันได้อย่างทันท่วงที ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชม ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรายการเราก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางศูนย์ลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ